โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อย หมู่ สอง ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ ห้าสิบสอง ไร่ หกสิบสี่ ตารางวา มีเขตบริการ ยี่สิบ หมู่บ้าน ได้เปิดทำการสอน สาม ระดับคือ ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สี่สิบแปด คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสุทธิพงษ์ธรมา ผู้อำนวยการโรงเรียน มีนายวรพจน์อุ่นบ้าน เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ในการดำเนินงานโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันปีที่หนึ่งนั้น ในการดำเนินงานโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันปีที่หนึ่งนั้น โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร ดำเนินงานโดยมีแนวคิดเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและชุมชน เห็นความสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์ ที่ส่งผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม โดยโรงเรียนริเริ่มการทำเกษตรอินทรีย์ในโรงเรียน เพื่อนำผลผลิตเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน มีการจัดจำหน่ายผลผลิตให้แก่ชุมชนโดยผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียน มีการจัดตั้งธนาคารขยะเพื่อบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียน สร้างจิตสำนึกที่ดีในการรักษาสิ่งแวดล้อม จากการดำเนินงานดังกล่าว โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร ได้ขยายผลการดำเนินงานสู่ชุมชน สร้างแหล่งเรียนรู้ที่ให้ความรู้เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์และการบริหารจัดการขยะ เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ดี ปลอดสารพิษ และส่งเสริมให้ชุมชนเป็นชุมชนรักสิ่งแวดล้อม